สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินครับ พาท่านผู้ชมมาดูครับ แถวบ้านนาดงครับวันนี้ครับวิมานพร คันสีแดงครับเคส8810ครับปะทะกับโชคทวินครับจอห์นเดีย CH 570ครับ บวกก็มีแมคโครมาขุด ข้างๆด้วยครับ3เจ้าเลยครับวันนี้ ดูอีซูซุครับ FXZ 360ขึ้นเนินครับ
นั่นน่ะ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลยรถตัดทำงานอย่างเดียว
อ๋อ นี่ครับมาดู FXZ 360ครับ มีแต่แม่ครับลูกไม่มี ดิน ดูดินก่อนครับ ดินน่วมเลย มาแล้วครับตอนนี้ FF 360ครับ Isuzu ครับมาดูความแรงครับดินก็น่วมด้วยถอยตั้งลำก่อนครับ มาแล้วครับตอนนี้ จอมพลังครับตัวนี้ครับ ดูดินก่อนครับน่วมเลยครับ แต่ก็ยังมาได้ โอ้ มาแบบสบายสบาย แบบสบายสบาย ตรงนี้ครับวิวสวยครับบวกกับภูเขาภูผาม่านครับ ฝั่งนี้เป็นบ้านสายสะอาดครับ ข้ามเซินไปฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านธาตุครับ จังหวัดขอนแก่นครับวิมานพรพักกินข้าวครับไปดูโชคทวินชัยก่อนครับ ฮีโร่ครับคลาสสิก ดูทีมงานโชคทวินชัยก่อนครับตอนนี้ CH 570ครับ ฝั่งนี้ครับแมคโครครับ <laughs> ขุดบ่ออยู่ครับ อยู่ข้างๆครับ มาแล้วครับ จอห์นเดีย CH 570ครับ กับกระเช้า นิวฮอลแลนด์ครับ โอ้ยย้อนแสงด้วย ดูครับประชันกัน แมคโครด้วย <laughs> อันนี้ฟอร์ดเกรดทางก่อน วันนี้ปรับพื้นที่ทำโคกหนองนาครับ ดูครับ ทอด โอ้โห นี่มาดู แมคโครครับคันน้อย มาดูจอห์นเดียร์เติมน้ำมันครับ โอ้ โหสวัสดีครับ <laughs> วันนี้หยุดเหรอ วันนี้หยุดเหรอ
ไม่ได้หยุดครับ
อะไร
ว่างครับวันนี้
<laughs> มาดูฮิโน่ครับจะไปโรงงานแล้วเอาขึ้นตรงไหนอ่ะ ฮะเชฟเฟม เอาขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนู้นเหรอ โอ้แคบเหมือนกันเนาะ เต็มแล้วครับ ฮิโน่ เสียบเสียบเสียบ เลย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 ฮึบ โยกโยกโยก
ฮ้อนฮ้อน
ไอตัวนี้ใหม่จ้ะ
ใหม่แล้วครับ
ใหม่กิ๊กเลยอ่ะโอ้
โอเคโอเค
ดูนางเอกเรามาแล้วครับตอนนี้ <laughs> นางเอก <laughs> มีใครให้กำลังใจนางเอกเราบ้างเนี่ย
ขอหนึ่งไลค์
<laughs> สาวบ้านอะไรนะ
บ้านซัมเปิบ
ซัมเปิบครับนี่มาแล้วครับพี่โน่ มีทางแคบด้วยครับ ทางแคบมาก มาดูครับคันนี้ครับพี่โน่ จำไม่ได้ว่าเครื่องเท่าไหร่แล้ว อันนี้ของโชคสิริชัยครับ ฝั่งโน้นครับ วิมานพรครับ กำลังเริ่มทำงานแล้ว อันนี้ฝั่งนี้ก็เท่าแก่โชคทวินชัยครับ แต่รถคันนี้ของโชคสิริชัยครับเท่าแก่ศักดิ์ ต้องลงต้องตรงไปครับโค้งไม่ได้ ไปแล้ว <laughs> มาดูครับทีมงานวิมานพรครับ พี่โน่ นี่ครับ เติมน้ำมันก่อน เติมนิวฮอลแลนด์ ไปแล้วครับตอนนี้ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว มาดูครับ ดินเริ่มอ่อนแล้ว แต่อันนี้ล้อแท็กครับ ไม่มีปัญหา กับล้อแท็ก ดูบรรยากาศแถวนี้ครับ เขาภูผาม่านครับ บวกกับถั่วเหลืองครับ มีกระท่อมน้อยๆสวยๆครับ มาดูดินนุ่มมากครับโอ้โห ดูล้อรถกระเช้าก่อนครับ โอ้ ดับแล้วครับ โอ้ย ดูครับทีมงานแมคโครครับ ฝั่งนู้นครับโชคทวินชัยครับ ฝั่งนี้ครับวิมานพรครับ วันนี้ครับถ่ายทีมงานวิมานพรครับปะทะทีมงานโชคทวินชัยครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ